ก่อนจะสมัครบัตรเครดิตสักใบ ควรทำบัตรเสริมด้วยดีไหม ใครที่กำลังคิดจะทำบัตรเครดิตและบัตรเสริม เพื่อวางแผนการใช้จ่ายบัตรเครดิตร่วมกับคนสนิทที่ไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อนที่วางแผนเที่ยวด้วยกัน ซึ่งการทำบัตรเสริมทำให้เราสามารถติดตามการใช้จ่ายผ่านบัตรได้ง่าย รวมถึงแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายร่วมกันได้อีกทางครับ การสมัครบัตรเครดิตแต่ละครั้ง จะมีตัวเลือกในการสมัครบัตรเสริม เพื่อให้เราเพิ่มบัตรเครดิตไว้ใช้ได้อีกใบ ไว้นำมาใช้จ่ายได้เหมือนกับบัตรเครดิตใบหลัก โดยวงเงินบัตรเสริมนั้น คือการแชร์จำนวนวงเงินร่วมกันกับบัตรหลัก ที่ธนาคารอนุมัติให้ใช้ และต้องใช้ไม่เกินวงเงินที่มีอยู่บนบัตรหลักครับ แต่ก่อนจะสมัครบัตรเครดิต และบัตรเสริมเพิ่มอีกใบนั้น มีอะไรบ้างที่ต้องรู้ไปดูกันครับ บัตรเสริมสำหรับบัตรเครดิตนั้น สามารถรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ เท่ากับบัตรหลัก ซึ่งคะแนนจะขึ้นที่บัตรหลัก โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ 1. มีเครดิตเงินคืนกลับเข้าบัญชี ได้รับคะแนนสะสมจากการใช้จ่าย 2. นำคะแนนสะสมที่มี แลกเป็นโบนัสไมล์สะสม โดยคะแนนจะเป็นยอดรวมกันของทั้งบัตรหลักและบัตรเสริม 3. ได้ประโยชน์จากอุบัติเหตุ จากการเดินทางที่พ่วงมากับบัตรเครดิต เมื่อชำระค่าโดยสารและตั๋วเครื่องบินผ่านบัตรเครดิต และ 4. ทุกยอดการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตทุกใบ ผู้ถือบัตรหลักจะเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมลองชั่งน้ำหนัก และวางแผนการใช้เงินในแบบของตัวเอง ว่าแบบไหนมีประโยชน์สูงสุด และอย่าลืมใช้เท่าที่จำเป็น และชำระคืนได้เต็มจำนวนตามกำหนด เพื่อการเงินที่ดีขึ้นครับ